ผมเคยเล่าเป็นข่าวลือว่าบรรพบุรุษของ Smartwatch อย่าง Pebble เนี่ยนะครับอาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเพราะมีการโยกซื้อกันแล้วก็ไปอยู่ในมือคนที่อาจจะกลับมาผลิตอีกครั้งหนึ่งวันนี้ข่าวลือนั้นเป็นจริงแล้วครับ Pebble เปิดตัว Smartwatch รุ่นใหม่ สอง รุ่นเลยมีทั้งรุ่นหน้าจอขาวดำและรุ่นหน้าจอสี ชื่นชอบพี่หลามติดตามพี่หลามได้ สาม ช่องครับ ช่องแรกคือล้ำหน้าโชว์นะครับมีข่าวไอทีให้คุณดูทุกวัน วันเสาร์จะเป็นโลกเทคโนโลยีในอดีต และวันอาทิตย์จะเป็นพอดชาร์กเวอร์ชันใหม่ ส่วนใครชอบเรื่องรถนะครับก็ไปติดตามได้ที่ช่องขับรถดีๆ มีพี่หลามกับพี่เอ แล้วก็มีน้องศิลป์ด้วยนะครับมาทำคอนเทนต์เรื่องรถสนุกๆให้คุณได้ติดตามกัน แล้วถ้าคุณชอบเรื่องราวเกี่ยวกับอวกาศก็ต้องช่องนี้เลย เรื่องเล่าอวกาศ เนื้อหาเกี่ยวกับอวกาศทั้งหมดจะย้ายมาอยู่ที่ช่องนี้ แล้วได้ดูทุกวันด้วย ติดตามทั้งสามช่องเลยนะครับ คุณ Eric Migicovsky นะครับผู้ก่อตั้ง Pebble นะฮะบรรพบุรุษ Smartwatch ในโลกเรานะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาขายกิจการให้ Fitbit ไปในปี สองพันสิบหก ที่ผมเคยอ่านข่าวไปแล้วนะนะครับ ล่าสุดครับกลับมาพอ Google นะครับซื้อ Pebble โอ เอส ไปแล้วก็ประกาศเป็น Open Source นะครับ คราวนี้เขาก็เลยกลับไปเอา Pebble โอ เอส ที่ของ Google ที่ประกาศเป็น Open Source นะครับ กลับมาทำเลยนะฮะเรียกว่ากลับไปเอาของตัวเองที่เคยขายให้คนอื่น แล้วเอามาใช้ฟรีๆ <laughs> เออเป็นวิถีทางที่ประหยัดดีนะครับ ตั้งชื่อบริษัทเลย Core Device นะครับ แล้วก็เปิดตัวแบรนด์ Smart Watch นะครับ ที่ชื่อว่า Core ครับ ไม่ได้ใช้ชื่อว่า Pebble นะครับ เพราะว่าชื่อ Pebble เนี่ยขายทิ้งไปแล้ว ต้องเป็น Fitbit ถึงจะทำได้นะครับ ตัวนี้ชื่อว่า Smart Watch Core ใช้ Pebble โอ เอส ในการทำงาน เปิดตัวมามี สอง รุ่นครับ หุยชื่อรุ่นนี่ โอ้โห แม่มันทำให้ผมย้อนอดีตเลย ยี่ห้อ Core ใช่ไหม รุ่นแรกคือ Core ทู Duo <laughs> เดี๋ยว นี่มัน Intel จะบ้าเหรอ Intel สองแกนสมอง Core ทู Duo สมัยก่อน บ้าแล้ว ตัวนี้เป็น Smartwatch หน้าจอ e-paper ขาวดำนะฮะ ตัวเรือนเนี่ยเป็นพลาสติกโพลีคาร์บอเนตนะครับ ออกมาจำหน่ายในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ จะเริ่มจัดส่งในเดือนกรกฎาคมนี้ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งครับ เป็นรุ่นหน้าจอสีนะฮะ หกสิบสี่ สี ก็สีไม่เยอะนะฮะ หกสิบสี่ สี ชื่อรุ่นว่า Core Time ทู อ่าตัวเรือนเป็นโลหะเลยนะครับ แล้วก็มีหน้าจอแสดงผล หกสิบสี่ สีได้ ราคา สองร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์นะครับ ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาท จะเริ่มจัดส่งในเดือนธันวาคมสิ้นปีนี้ นักข่าวก็สงสัยครับ เพิ่งเปิดตัวทำไมถึงใช้ชื่อรุ่นว่า สอง ทั้ง Core ทู Duo และ Core Time สอง นะฮะ คุณมิกิคอฟสกี้บอกว่า เพราะมันคือ Pebble สอง กับ Pebble Time สอง ครับ ที่ปรับปรุงหลายอย่าง คือไปเอาจิตวิญญาณจากรุ่นเดิม รุ่นสุดท้ายที่เขาเคยทำขายตอนนั้นนะฮะ แล้ว ไม่ใช่แค่เอาจิตวิญญาณอย่างเดียวนะ ชิ้นส่วนบางชิ้นยังใช้ของในสต็อกที่เหลือจากตอนสมัย Pebble สอง กับ Pebble Time สอง ด้วยฮ่า แล้วยังใช้ซัพพลายเออร์ในการผลิตชิ้นส่วนใหม่ลายเดิมอีกด้วยนะครับ เออ นะฮะส่วนคำว่า Duo เนี่ย Core ทู Duo เนี่ยไม่ได้ต้องการให้เหมือนชื่อรุ่น ซี พี ยู ของ Intel แต่อย่างใด แต่ย่อมาจาก Do Over Duo นี่มาจากคำว่า Do Over คือทำให้มันใหม่อีกครั้งหนึ่งทำมากขึ้นกว่าเดิมอีกครั้งหนึ่ง นะครับ Core ทู Duo นี่จะปรับปรุงจาก Pebble สอง นะครับ ใช้แบตเตอรี่ได้นานถึง สามสิบ วัน มีลำโพง มีระบบสั่นแจ้งเตือน haptic นะครับ มีปุ่มกดที่ทนทานขึ้น เพิ่มเซ็นเซอร์บารอมิเตอร์กับเข็มทิศเข้าไป ส่วน Core Time สอง นี่แบตเตอรี่อยู่ได้นาน สามสิบ วันเหมือนกัน มีเซ็นเซอร์วัดอัตราการเต้นของหัวใจ มีหน้าจอสัมผัส แล้วก็กันน้ำในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ แปด ตัวนี้จะผลิตออกมาเป็น Limited Edition นะครับนะฮะไม่เกิน หนึ่งพัน เรือน เอ้ย หนึ่งหมื่น เรือนนะครับ ส่วนราคาจะปรับขึ้นในอนาคตถ้าหากมีต้นทุนสูงขึ้นนะครับ แต่เขายังบอกว่าเขาไม่ได้ต้องการเป็นบริษัทสมาร์ทวอทช์รายใหญ่นะครับ เขาต้องการเป็นแบบเหมือนสตาร์ทอัพเป็น Kickstarter นะครับ แต่ ยังอยากจะสร้างสมาร์ทวอทช์ในแนวทางของตัวเองอยู่นะฮะใครสนใจใครเป็นแฟน Pebble สมัยก่อน ลองเข้าไปดูได้นะครับ ที่ store dot repebble dot com แหมถ้าจะเอาให้ดีนะ ขายได้ตังค์สักนิดหนึ่งปุ๊บเนี่ย ไปซื้อชื่อจาก Fitbit กลับคืนมาเป็น Pebble จริง ๆ เลยนะ ตั้งชื่อเป็น Pebble เลย ผมว่ามันจะไปได้ดีนะฮะ เพราะว่าสาวกของคนที่ชื่นชอบ Pebble นะฮะ ในยุคนั้นมีเยอะมาก ความสำเร็จในวันนั้นอาจจะมาช่วยเหลือจุนเจือในวันนี้ก็ได้ คุณมิกิคอฟสกี้ลองดูนะครับ ไปซื้อชื่อกลับมา
ล้ำหน้าโชว์